สวัสดีจ้ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ดูปากฉันแมบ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  แต่ว่าคลิปฉันไม่มีเสียงทุกคน ฉันตั้งใจจะพูดในคลิปจ้ะทุกคน แต่ว่าไมค์ฉันลืมเช็คจ้ะ ไมค์ที่อยู่ข้างคอนั่นแหละ ลืมเช็คว่ามันไม่มีแบตทุกคนเอ้ย เกือบบ้าละฉัน กลายเป็นว่าฉันต้องมานั่งพากย์คลิปนี้เองนะทุกคน กับข้าวฉันวันนี้อย่างที่เห็นแล้วจ้ะ ข้าวมันไก่สองกษัตริย์จ้ะ มีทั้งไก่ทอด ไก่ต้มจ้ะ ฉันทำเองเนาะ น้ำจิ้มแบบนัวๆ เลย นั่นแหละทุกคน คลิปที่ฉันพูดนี่ก็ปากกับเสียงอาจจะไม่คล้องจองกันเท่าไหร่นะทุกคน ฉันจะมาพูดเรื่องที่ฉันพูดก็คือ FC เรื่องเล่าของฉันวันนี้ก็คือ FC ทักมาจากที่ฉันเคยอยู่วงการเมียฝรั่งมาก่อนเนาะ FC ก็เลยเรียกร้องให้ฉันคุยเรื่องนี้สำหรับเรื่องคนดังที่ว่าเด็กน้องเขานั่นแหละ จริงๆ เอาบอกตรงๆ ว่าฉันไม่เคยอยากพูดเรื่องนี้ เพราะว่าฉันออกจากวงการนี้มานานแล้วเนาะ แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แฝงไปด้วยข้อกฎหมายนิดหน่อย ด้วยความที่ฉันเป็นอินฟลูในแอปแดงเนาะ ฉันก็จะให้ความรู้ความอะไรแบบนี้เรื่องกฎหมายของเบลเยียมต่างประเทศอย่างเงี้ยเนาะ FC ก็เลยขอให้ฉันพูดเรื่องนี้ เรื่องกฎหมาย ก็คือเท้าความก่อนก็คือว่ามันมีน้องคนหนึ่งอายุ 17 ปี เป็นอินฟลูเหมือนกันนะ น้องก็ค่อนข้างดังในแอปดำอะไรอย่างงี้เนาะ นางมีประเด็นคือมีแฟนรุ่นปู่ รุ่นปู่นี่คือฝรั่ง 64 ปีทุกคน นางตอนที่รู้จักกันคือนาง 17 แล้วฉันก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากนะ ก็พอ FC เล่าให้ฟัง ฉันก็เลยไปติดตามพอสมควร ฉันก็เลยจะสรุปใจความ แต่รายละเอียดเรื่องส่วนตัวฉัน ฉันไม่ขอลง แต่ที่นางบอกก็คือว่านางเลิกกันเพราะว่ารักของเรามันผิดกฎหมาย ซึ่ง FC ก็เลยสงสัย FC ของแพรวาก็เลยสงสัยว่ามันมีเรื่องแบบนี้ด้วยใช่ไหมแพรวา อะไรแบบเนี้ย เอาจริงๆ ตามกฎหมายสากลโลกเลยเนาะทุกคน เด็กน้อยอายุ 17 ปี ถ้าจะมีแฟน ก็ถ้าผู้ใหญ่ไม่เอาความมันก็เป็นไปได้จ้ะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 15 ปี ก็คือถ้าไม่ถึงญาติพี่น้องผู้ใหญ่เอาความไม่เอาความ เขาก็ต้องดำเนินกฎหมายดำเนินคดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นอาญาแผ่นดิน แต่ว่าต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยก็คือว่าถ้าพ่อแม่ไม่เอาความ เลย 15 ปีมาแล้ว แต่ว่าไม่ถึง 18 ถ้าพ่อแม่ไม่เอาความมันก็สามารถแบบยอมความกันได้อะไรประมาณนี้ จากที่ฉันรู้นะ อันนี้คือของไทยเนาะทุกคน ฉันความคิดส่วนตัวฉันคิดว่าฝรั่งน่ะน่าจะกลัว น่าจะกลัวแบบว่าผิดกฎหมายก็เลยเลิกกันก่อน แล้วฉันคิดว่านางน่าจะเลิกกันก่อนเฉยๆ เพราะว่าตอนที่คบกันนางพูดว่านางยัง 17 ก็เลยกลัวแบบจะมีปัญหาอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วทีนี้มาพูดถึงกฎหมายประเทศเบลเยียมเนาะ กับเรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้มีอยู่จริงจ้ะ ประเทศเบลเยียมนี่ ถ้าอายุห่างกันเกิน 20 ปีนี่ เขาจะไม่ให้วีซ่าเนาะทุกคน ขอวีซ่าแต่งงาน เขาจะไม่ให้ เหตุผลของเขาก็คือว่า เขาคิดว่าอายุมันห่างกันเกินไป ช่องว่างมันเยอะเกินไปสำหรับการจะเป็นสามีภรรยากัน ถามว่าพวกคุณถ้ารักกันจริงจะอยู่ด้วยกันได้ไหม ก็คือน่าจะต้องกลับมาอยู่ประเทศไทย ก็คือผู้หญิงน่าจะไปอยู่เมืองนอกไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเขาไม่ให้วีซ่า ซึ่งฉันเห็นมาหลายเคสแล้ว ก็คือโดนปฏิเสธวีซ่าเพราะว่าอายุเยอะเกิน อายุห่างกันเกินไปเนาะ เบลเยียมนี่เต็มที่เลย 20 ปีจ้ะ ห่างกัน 20 ปี แต่สำหรับเคสน้องคนนี้ก็คือผู้หญิงอายุ 17 18 ผู้ชาย 64 นี่ก็โอ้โห 40 กว่าปีเนาะ แกปช่องว่างระหว่างวัยน่ะมันเยอะเกินไปทุกคน มันก็เลยได้พวกเจ้าหน้าที่ พวกคนพิจารณาอะไรเงี้ย เขาก็มองได้หลายแบบ สมมติเราอายุห่างกันขนาดนี้ เราไปขอวีซ่า เขาก็จะมองว่าเราแบบแต่งงานแบบหลอกลวง แต่งงานจ้างแต่งงานหรืออะไรเงี้ย มันมองได้หลายอย่างทุกคน ส่วนมากก็เลยเป็นว่าเบลเยียมนี่ 95% เกือบ 100% เลยไป ที่จะไม่ได้วีซ่าเลย ถ้าอายุห่างกันเกินไป เพราะว่าเคสบางเคสอุทธรณ์หลาย ที่ฉันเคยช่วยมาก่อนหน้านี้ก็คือ มีแบบว่าเคสที่อายุห่างกันแบบ 15-16 ปีอะไรเงี้ย ขนาดนั้นก็ยังยากเลยทุกคน แต่ว่ากฎหมายของเขาที่แพรเคยศึกษามาก็คือ ถ้าเกิน 20 ปี อายุห่างกันเกิน 20 ปีนี่ไม่ได้วีซ่าแน่นอน แต่แต่งงานแพรไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้แต่งไหมนะ นั่นแหละ แต่ว่าถามถึงความเป็นไปได้ ความแบบว่าไอ้นี่เนาะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันไม่มีใครกำหนดได้หรอกจ้ะ แต่ว่าความเป็นไปได้อะคือว่าช่องว่างระหว่างวัยอะ ถ้าคนเราอายุมันแก่เกินไปอะ อายุมันห่างกันเกินไปอะ มันแบบรุ่นหลานกับรุ่นตาอย่างเงี้ย มันก็เกินไปไงทุกคน เพราะว่าเวลาการใช้ชีวิตด้วยกันน่ะ เด็กน้อย เรา 20 สมมติว่ามองง่ายๆว่าเรา 20 ต้นๆอย่างเงี้ย แล้วเราไปมีแฟนอายุที่เขาเกษียณแล้วอย่างเงี้ย เราเพิ่งจะเริ่มทำงานแล้วเขาเกษียณแล้วอย่างเงี้ย ชีวิตจะไปอยู่ยังไง ไปอยู่เมืองนอกก็คือ ผู้ชายก็ มองภาพก็คือว่ามันผิดที่ผิดทางไปหมดทุกอย่างทุกคน นั่นแหละ สำหรับสายฝอใครที่แบบว่า อยากหาสามีฝรั่งเนาะ หรือว่าอะไรก็ดูอายุจักหน่อยว่าฉันรักเขาอะไรเงี้ย มันก็อย่างกรณีของน้องคนนี้ก็คือ เป็นกรณีศึกษาเนาะ ก็คือนางใช้นิยามความรักของนางที่นางเพิ่งเลิกไปกับฝอรุ่นตา ก็คือนางบอกว่ารักของเรามันผิดกฎหมาย นางบอกอย่างนี้นะ นั่นแหละทุกคนก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่า มันมีจริง ซึ่งเขาอาจจะรักกันจริงๆก็ได้ เขาอาจจะอยากใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆก็ได้ แต่ว่าความ เขาเรียกว่าอะไร ความเป็นไปได้เนาะในอนาคตอะ มันเป็นไปได้ยาก แล้วทีนี้มองสภาพว่าตอนที่เราอายุ 30 กว่าๆ เรากำลังแบบว่าอยากเที่ยว อยากไปนู่น อยากไปนี่ เรากำลังอยากใช้ชีวิต แต่สามีเราอะ 70 อย่างเงี้ย คือนางออกไปไหนแทบจะไม่ไหวแล้ว นางก็แค่ตื่นมากินกาแฟ นั่งดูทีวี อ่านข่าว ใช้ชีวิตให้ถึงค่ำแล้วนางก็เข้านอนอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุยกันยากอยู่นะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปรับตัวหากันยากนะทุกคน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฝืนลำบากอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกและปีแรกๆเราอาจจะทำได้ก็ได้ เพราะว่าความรักมันยังหวานหอม แต่มองเข้าไปว่าอีก 5 ปี 10 ปี วันที่เขา 80 แล้วเราเพิ่งได้ใช้ชีวิตเรามาอีกไม่กี่ปีอย่างเงี้ย แล้วเราต้องมานั่งดูแลคนแก่ ต้องมาใช้ชีวิตกับคนแก่ ก็คือเราเป็นเด็กมาเราก็ใช้ชีวิตแบบเด็กน้อยเนาะ พอโตมาพอเราได้ทำงาน หรือว่าอาจจะไม่ต้องทำงานก็ได้ จะฝอเลี้ยงอะไรแบบนี้เนาะ กลายเป็นว่า เอ้า ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆ ก็คือต้องเฝ้าผัวอยู่บ้าน เพราะว่าบางทีผัวก็ไปไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เป็นข้อคิดไปจ้ะว่า จะเลือกจะอะไรก็ดูดีๆเนาะ คิดนิดนึง คิดถึงอนาคตนิดนึง เพราะว่าปัญหาการหย่าร้างก็ไม่ใช่เรื่องสนุกจ้ะ รักแล้วก็ พอเวลามันเลิกอะ มันเหนื่อย มันเขาเรียกว่ามันเจ็บ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะมันต้องมีการเลิกรา มันเจ็บปวดกันทุกคนแหละจ้ะ งั้นก็เอาไว้ให้เป็นเคสศึกษาเนาะ อย่างที่แพรบอกแหละจ้ะ โอเคจ้า ขอบคุณจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ